พิมพ์เหี้ยแล้วทั้งนั้น ถ้าจะดูนะ โอเคไหมตกลงกันแล้วนะ ถ้าอยากดู ถ้ามือมึงยังอยู่ในบนคีย์บอร์ดกูปิด เอามือออกไปเลยไอ้เหี้ยแล้วก็มองแต่ตาแค่นั้นนะ
รู้เลยนะเพราะผม <laughs> รู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยเวลาไม่เหมือนสมัยก่อนเลยเวลา stream นี่ ย้ำอีกทีหนึ่งนะไม่มีการพูดให้มันแย่ลง ไม่มีการด่ากันมีแค่มีแค่ดีขึ้น นะ
ผมเชื่อได้ว่าผมคุมแชทได้ นี่ดูไม่มีใครพิมพ์นั่นแหละ มึงไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องซ้ำหมุดก็ได้ มึงอ่ะหยุดพิมพ์เลยให้แชทกูมันนิ่ง แล้วไม่ต้องพิมพ์ ให้แชทกูมันนิ่ง นิ่งเลย
ดังแล้วพอแล้วมันจะแตกเอาใหม่
นิ่งเลย เออดูช่องไอตีดีกว่า อยากเห็นหน้าไอตี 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 ดูช่องไอตีนะ
ที เพลงจบละ
อ่ะ
เดี๋ยวนะตอนเนี้ย ใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องอ่ะก็ฟังผมอ่าฟังผมพูดเสร็จแล้วก็ไปลองหาดูใน YouTube เอาเลย
เออ
มันมีเยอะอยู่ในในกรณีที่ที่เป็นดราม่านะตอนนี้
อืม
อันนี้ผมเข้าใจอยู่ว่าบางคนก็ที่ติดตามผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เสพดราม่าอะไรพวกนี้
อืม
อืม
อันนี้เข้าใจอยู่
แดกไปหยุดปากไม่หยุดแดกอยู่นั่น
อ๋อ
โอเค
เออไปหาขนมมาแดกดีกว่าวะ
เรื่องแรก เรื่องแรก คือเรื่องของพี่มืด ก็เป็นพี่ของผมที่ที่อยู่ใน ในทีมงานด้วยกันเนาะ คือวันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดว่าใครถูกใครผิดผมจะพูดแต่สิ่งที่มันผิด ทุกอย่างเลย เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะทางพี่แบงค์เนี่ยก็ ก็พูดในสิ่งที่พี่พี่เขาผิดไปแล้วนึกออกไหมผมไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันแย่ลงอ่ะเออไม่อยากให้มันแย่ลง เรื่องวันนี้ไม่มีพูดเรื่อง ที่มันไม่ค่อยดีต่อต่อเซิร์ฟสักเท่าไหร่ผมจะมาพูดแค่ เรื่องคนของผมที่ผมดูเออผมดูนะผมตัวผมก็เสพดราม่าเนาะแล้วก็ดูดูแล้วก็จำอยู่ในสมอง เออก็ จำมาตลอด
User joined your channel.
อืม
มาละ
ก็คือเรื่องของพี่มืดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ที่แก ออกมาเปิดคลิป จริงๆจริงๆอ่ะผมก็คุยกับแกแล้วแหละว่า
เมย์รอแป๊บนะครับฟังแป๊บนึงเมย์
มันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะที่พี่เปิด อันนี้ผมจะเริ่มแล้วนะ
เงียบดีเฮียตี
มันไม่ได้ถูกทุกทุกอย่างที่พี่เปิดมันก็มีช็อตที่เปิดออกไปเนี่ยแล้วมัน มันไปกระทบความรู้สึกของ ของตะด้วย นะครับ อันนี้ผมก็บอกแกไปแล้วแกก็ผิดส่วนนั้น ผมก็ เออบอกแกไปแล้วแหละตรงนั้น เดี๋ยวแกน่าจะขึ้น stream แล้วก็จะขอโทษทุกคนอีกทีหนึ่ง อ่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันหนักๆที่ผมเห็นว่า มันหนักจริงๆเนี่ยก็คือการด่าเพื่อนผมละกันการด่าเพื่อนผมเนาะ อันนี้หนักหนักมากๆว่า มึงไม่ฟังนั่นไม่ฟังนี่ไม่ฟังโน่นแบบเยอะแยะมากมาย เอาจริงๆอ่ะผมว่าถ้าคนที่เป็นคนที่ดูเพื่อนผมเนี่ยอยู่แล้วเนาะ เมื่อวานเนี่ยเพื่อนผมมันก็เอาจริงอ่ะถ้าเป็นคนที่ดูอยู่แล้วผมว่ามันปกติ แต่ถ้าคนที่ไม่ไม่ไม่เคยดูเลยเนี่ยผมว่ามันอาจจะแรงไป แรงไปด้วยซ้ำ ด้วยตัวของตาเนี่ยเมื่อวานนี้พอได้ยินเรื่อง ที่ไม่ควรได้ยิน อ่าเรื่องที่ไม่ควรได้ยิน ตาเนี่ยก็
สั่งขนมมากินยังทุกคน
เล่นใหญ่เลยแบบ เต็มระบบแต่สำหรับตัวผมอะหรือว่าคนที่ดูตาอยู่แล้วอะ มันปัญญาอ่อน <laughs> คือทุกคนลองสังเกตดูดีๆเมื่อวานนี้พอตาได้ยินเรื่องเรื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้ว ตาก็ เป็นบ้าเป็นบอหลังจากนั้นพอตาเนี่ยมันดึงสติได้เนี่ย มันขอโทษทุกอย่างเลยนะ มันพูดว่าไม่อยาก ที่ไม่เข้าไปดู stream เพราะว่ากลัวจะคือด้วยตาเนี่ยมันเป็นคนที่ คิดแปลก คิดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาว่าควรจะทำอะไรตอนนั้น ก็คิดตามสไตล์ตะ ก็ ถือว่าหายากเพื่อนแบบนี้ พวกที่ไม่ค่อยเต็ม สักเท่าไหร่ <laughs> คือเออประมาณนั้นแหละผมแค่ไม่อยากให้ พี่ๆหรือว่า คนดูไม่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 อยากให้ไปโกรธเพื่อนผมในจุดๆนั้นผมว่า
คิงนี่ตาเองคิง
หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตามัน มันเป็นอะไรสมมติได้ยินมันจิตใจอ่อนมัน เออมันรักอะนึกออกไหมคนที่มันรักคนคนนึงแล้วได้ยินเรื่องแบบไม่ค่อยดีมันก็เอาจริงๆอะตัวผมเนี่ย
โอเคพูดอย่างนี้กูออกทีละ
อ้าวขอโทษเพื่อนเอาจริงเอาจริงๆเนี่ยตัวผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ต่างจากตาสักเท่าไหร่ ผมเนี่ยก็เคยต่อยตานะเรื่องนึงแต่ว่า เรื่องเนี่ยผมกับตาเนี่ยจำจำกันฝังใจเลย แต่ผมไม่สามารถพูดออกไปได้ โดยที่ไม่ได้ฟังเหตุผลอีกฝ่าย ต่อยแบบจริงๆเลยแล้วผิดใจกันแบบจริงๆเลยเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลย มันด้วยความเป็นอารมณ์กับกับคนที่เรารักแหละเนาะมันก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาก็อาจจะอารัมภบทไปนิดนึงอาจจะเล่นเท่ากับฮอลลีวูดทั้งที่มันคือหนังไทย ก็เข้าใจได้อยู่อันนี้ ในในส่วนตัวคนที่ ไอ้นี่นะคนที่รู้จักตาอยู่แล้วนะ อืมมันไม่แปลก แต่ที่ผมออกมาพูดก็ไม่อยากให้ทุกคนมองมันไม่ค่อยดีแต่มันพูดขอโทษทุกอย่างคือ ใกล้ๆจบเนี่ยพอมันดึงเอ้ยยัดแม่ลืมไปว่ะ ได้มาหนึ่งร้อยเล่นแม่งหนึ่งล้านลืมลืมตัวเออมันก็เลย แบบ อารมณ์อารมณ์นั้นอ่ะนึกออกป่ะว่าเออขอโทษเพื่อนผมก็มันมันอย่างนั้นแหละไบโพล่านะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนโกรธมันเท่าไหร่ เอาจริงๆอ่ะ ผมพูดจริงๆนะ ใครที่แม่ง โกรธไอ้ตะได้เนี่ย มันต้องสุดยอดคนนะ จริงๆนะผมพูดจริงๆผม รู้จักเพื่อนคนนี้มาดีว่าแม่ง ในวงการไม่เคยมีใครที่ไม่ค่อยชอบมันอะถึงชอบถึงไม่ชอบแต่ก็ชอบกลับมาชอบได้เหมือนเดิม
อะไรใครเป็นไบโพล่ากูไม่เป็น
ไม่ <laughs> ไม่คนดูผมผมผมแค่ผมผมถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรที่เข้าเรื่องผมแค่มาชี้แจงในในส่วนของคนของผมเฉยๆเก็ตปะ
พูดไปเรื่อย
เออว่า เรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากไหนเรื่องมันเกิดจากโอเค ฝั่งพี่แบงค์เนี่ยแกก็ขอโทษแล้วที่ที่พูดก่อนไม่ยอมทักเอออันนั้นมันก็ทุกคนมันมีความผิดหมดเว้ยในกรณีทุกอย่างเลยอะที่มันเกิดขึ้นมาทุกคนไม่มีความผิดหมดเลยผมก็แค่มาบอกความผิดของทุกๆฝ่ายของของฝ่ายของผมเออแค่นั้นเองบอกแล้วว่ามันไม่มีการที่ทำให้มัน จะแย่ลงแค่นั้น เออจะมานั่งด่ากันผมว่าเรา
ไม่มีไลฟ์วันนี้ไม่มีไลฟ์
ไปแข่งอย่างอื่นกันดีกว่า อืมอ่ะแล้วพอ ในกรณีของของ ตะมันจบลงแล้วกันเนาะทีเนี้ยมันตัวผมเนี่ย ผมบอกเพื่อนไปแล้วว่า คือเวลาพิมพ์กันเนาะเวลาเพื่อนผมเนี่ยมัน มัน stream อยู่มันก็พิมพ์หาผมผมเนี่ยก็บอกได้บอกเพื่อนไปแล้วว่าผมเนี่ย ขอไม่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งวุ่นวายเพราะว่า ตัวผมเนี่ย มันคือ มัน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 มีหลายอย่างที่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 เราอะไม่สามารถออกไปพูดหรือว่าอะไรได้อะนึกออกไหมแต่ตาก็ก็ไม่ได้แบบ เจตนาแบบนั้นเว้ยเจตนาไม่ดีไม่ไม่มีผมมั่นใจว่ามันไม่มี อืม อ่ะแล้วพอจบเรื่องเนาะพอทุกอย่างมันมันจบหมด ก็มี หลายๆคอมเมนต์หลายๆอย่างที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีต่อตัวผมสักเท่าไหร่ผมก็เลยต้องออกมาพูดในส่วนของผม
คิงทิ้งคนดูบวกหนึ่งคิงทิ้งคนดูบวกหนึ่ง
อืม ยกตัวอย่างอืม เดี๋ยวทีละเรื่องแล้วกันมันเยอะมันเยอะอยู่ว่า มันเยอะอยู่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นมึงเจาะจงอันนี้มาอันนี้มันมีจริงๆนะ มึงเจาะจง โจมตีอีกฝ่ายอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ ที่มันเยอะแยะมากมายแล้วส่วนตัวผมก็ไม่อยากให้พวกพี่เขาเขาคิดแบบนั้นด้วย ผมเลยต้องออกมาพูด เรื่องการโจมตีเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองกันให้ดีๆมองให้ลึกๆว่ามันใช่การโจมตีจริงไหม
กินขนมครับ
อืมแค่นั้นพอไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า พูดอันเนี้ยยิ่งพูด ยิ่งหนัก ยิ่ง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 ความรู้สึกจะแย่กัน อืมมองให้ลึกๆว่า ผมสามารถทำอะไร ได้มากกว่านั้นไหมถ้าผมโจมตีแค่นั้นพอจบ
อืม อืม
แค่นั้นอันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ
ถูก
ผมมายืนยันว่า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 ไม่ได้เป็นการโจมตี
อืม
หนุนเราตะไคร้นะครับ
และผมมี
เออ
คลิปเสียง
เออ
ในส่วนที่ผมเนี่ยคุยกับพี่มืดว่าผมก็ไม่อยากให้พี่มืดออกไป
เออ เออ
ไม่อยากให้พี่มืดออกไปพูดเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี่มืดเนี่ยแกก็มีรายได้จาก จากผมเนี่ยคือเดือนละสามหมื่นบวกกับหุ้นส่วนอีกเซิร์ฟที่เดือนหนึ่งแสนสองแสนผมก็บอกเขาแบบนั้นนะว่าพี่ พี่ไม่จำเป็นต้องต้องออกไปพูดก็ได้นะพี่พี่ก็ทำงานอยู่หลังบ้านเพราะผมไม่อยากมีปัญหา ยิ่งพูด วงการยิ่งแย่
อืม
คนมองเข้ามายิ่งไม่ยิ่งแย่
อืม
อ่ะผมก็บอกพี่มืดไปแบบนั้นแต่
อืม
แกก็บอกว่าแกอยากทำ TikTok อยาก stream ต่ออะไรประมาณนั้นผมก็บอกว่าผมไม่ห้ามงั้นแล้วแต่พี่ยังมีแชทที่ก่อนแกจะขึ้น stream เลยว่าเอายังไง ผมก็บอกแกไปว่า แล้วแต่พี่
อร่อย
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่ะ
เอ้ยเอากล้องออกไปดิไอ้เหี้ย
แต่มันแต่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวทำความเข้าใจกับแชทตรงนี้ก่อน อืมว่า ผมไม่ไม่ไม่แนะนำแต่
ลุงแม็กผิดถูกครับลุงแม็กผิดครับ
แล้วแต่พี่เพราะว่ามันเป็นเจตนาของพี่มันเป็น มันคือการปกป้องพื้นที่ของพี่
ลุงแม็กนี่ตัวระยำหมา
แต่ถ้าใครตรงนี้ไม่เชื่ออีกผมว่าผมว่า ก็สามารถมาขอดูคลิปได้ ในในตอนที่ มันยังไม่ขึ้นนะผมก็บอกแกแบบนั้นจริงๆ อืม อ่ะเรื่องนี้ก็ก็จบไปแล้วกัน ประเด็นเรื่องที่สอง ที่มันหนักหนักเลยที่มันหนักแบบหนักจริงๆนะ เรื่องเรื่องการ มาก๊อปเมืองกันแล้วกันอันเนี้ยไม่ได้มาจากปากพวกพี่ๆเขาแต่ว่าเออมันมี เอฟ ซี บางส่วนไม่ว่าไม่รู้หรอกของอาจจะเป็นของผมหรือของใครหรือของช่างแม่ง
อืม อืม
เออมันมีมาเยอะมากเรื่องก๊อปเนี่ยเยอะแบบเยอะจริงๆเยอะจนแบบหนักหนักหูหนักตามากๆ ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ ว่า สมมติคนดูที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะทำ FiveM สักเซิร์ฟหนึ่งเนาะอยากจะทำ
อืม
FiveM สักเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะว่า ถ้าเราเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าพวกผมหรือว่าคนดูนะที่ไปด่าว่าฉันมาโซนี้ครับสมมุตินะ
อืม
แล้วคนดูเนี่ยอยากทำ FiveM มาเซิร์ฟหนึ่ง คนดูจะทำอะไร
อืม
บ้านแก๊งเหรออุ๊ยเอาไปแล้ว ห่อเหรออุ๊ยเอาไปแล้ว
อืม
Hey, wake up.
training ในเซิร์ฟอุ้ยมีไปแล้ว
อืม
ตำรวจหมอมีหมดแล้ว เราจะไม่มีการผลักดัน ให้เด็กรุ่นใหม่ เกิดเลยนะแบบนั้น
อืม
อันนี้ในส่วนตัวที่ผมมองนะ เด็กรุ่นใหม่จะเกิดไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่ใช่ความคิดของของพวกพี่เขานะอันนี้มันเป็นแค่คนคนดูกลุ่มบางบางส่วนเฉยๆทุกอย่างอ่ะแม่งทำไปหมดแล้วเว้ย มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมาได้เลยมันจะเหลือแค่ปลาใหญ่อย่างเดียว ถูกไหมหรือถ้ายังไม่ ชัดเจนจริงๆคนดูลองหลับตาเลยว่า เนี่ยพอกูโตไปกูจะทำอาชีพอะไร
ทหาร
ลองนึกดู
เป็นทหาร
มันมีสิ่งที่มัน
อยากเป็นลุงตู่
ไม่เหมือนคนอื่นไหม
อยากเป็นลุงตู่เออว่ะไอ้เหี้ยไม่เหมือนคนอื่นเลยเอ้ยเหมือนคนอื่นนี่ว่ะคล้ายๆอยากเป็นลุงตู่ไอ้เหี้ย
ลองนึกดูแล้วกัน ว่ามันมีไหม
คิดได้ไงวะ
ไม่มีทาง มันไม่มี
เออไอ้เหี้ยอยากเป็นลุงตู่ไอ้สัตว์เหมือนลุงตู่
เพราะฉะนั้นอ่ะผมอยากให้คนดูอ่ะ
ต้องมีคนคิดแน่
อย่าคิดเรื่องเรื่องก๊อปหรือเรื่องอะไรที่มัน แบบนั้นเลยลอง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 เอาความจริงมาคุยกันอ่ะ แบบนี้ผมบอกเลย ลอง
เคเสียใจติดที่ติดตามมานานโอ้
ลองนึกดูว่าถ้าคนดูเปิด FiveM เนี่ยคนดูจะทำระบบอะไรหรือว่า
ไอ้สัตว์กูอาจจะอาจจะเป็นลุงตู่เวอร์ชันที่ดีสุดๆแล้วก็ได้
จะทำอาชีพอะไรถ้าโตไปมันไม่มีเว้ย มันไม่มีมันไม่มี นะครับเรื่องนี้ก็ ชี้แจงผมแค่อึดอัดเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องของผมหรอกแต่ผมแค่อึดอัด
จบแล้วเหรอ
ผมแค่อึดอัดผมก็เลยมาชี้แจงให้ทุกคนฟัง
เออไม่มีแล้ว อืม หมูหมูกุ้งหุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อืม ส่วนคนไหนที่ ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูใน YouTube แล้วกันนะครับ อืม ถ้าเราแบบสมมติว่าถ้าถ้าตัวผมเนี่ย ไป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 แบบบ้าๆบอๆอย่างนั้นอ่ะผมก็ โอ้ยผมด่าคนได้เยอะเลย ด่าได้เยอะ อืม แต่อันนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับพวกพี่เขานะ เฉพาะแค่คนดูบางบางบางกลุ่ม นะครับ อืมมีเรื่องอะไรอีก จริงๆเรื่องสองเรื่องนี้มันก็มันก็มันก็จบแล้ว
หมดยัง
นะครับ มานึกก่อนว่าเรื่องหนอนเหรอเรื่องหนอนผมไม่รู้ผมไม่ได้หาผม ผมปล่อยไอ้นี่เลย เรื่องหมึกเหรอ เรื่องหมึกเนี่ยพูดยาก
เทรนนิ่งแฟมจะมีครับ
ผมเข้าใจทั้งคู่เลยเว้ยเรื่องเนี้ย
จะมีจะมี
ผมเข้าใจทั้งคู่เลย เรื่องหมึกอืม
หมดซ้อมก็มีครับ
ถ้าในความคิดผมนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเนาะ
เดี๋ยวผมจะบอก
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเนาะ ถ้าเป็นเรื่องหมึก ผมยกตัวอย่างให้ ในใจคนดูอ่ะคนดูมีคนเกลียดใช่ปะ คนดูมีคนเกลียดปะ มีอยู่แล้ว กับเป็นเพื่อนกับคุณคนดูมีมีเพื่อนของตัวเองไหมหรือว่าคนที่รู้จักแต่ไม่ได้เกลียด
ไม่มีเลยเพื่อน
อย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้
เดี๋ยวจะบอก
ไม่มี
ผมเกลียดใคร
เดี๋ยวจะบอก
ใครคบ
วะแป๊บนึงนะ นึกก่อน
อันนี้เขาเรียกว่ามีคนเกลียดมันไม่มีใครคบเนี่ย
อ่ะอย่างเช่น มีตะคนหนึ่ง เป็นเพื่อนผมที่รู้จักกันอาจอาจจะไม่สนิทนะกับคนที่ผมโคตรเกลียดเลยคือไอ้ตั้ม แล้วตะด่าพ่อผมกับตั้มด่าพ่อผมเนี่ย คิดว่าผมจะเกลียดใคร บอกแล้วมันอธิบายยากคนดูแต่ว่าแค่นี้น่าจะพอเข้าใจแล้วไหมคนที่เกลียดอะทุกคนมันมีคนเกลียดหมดเว้ยอันนี้ผมเข้าใจทุกฝ่ายเลยเว้ยทุกคนแม่งมีคนเกลียดหมดทุกคนแม่งมีคนที่เราเนี่ยไม่ชอบเกลียดขี้หน้ามี
ไม่มี
มีเยอะ อืมมันเลย เออนั่นแหละผมพออธิบายได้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 เท่านี้ผมไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีอะไร อืมแต่แต่พอไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจผมไหมนะ อืมมันอาจจะ ถ้าผมเกลียดใครคนหนึ่งอะถ้าแม่งพูดเรื่องเล็กนะผมก็มองแม่งเป็นเรื่องใหญ่ได้เก็ตปะ อืมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ผมถึงบอกว่าไอ้ตรงนี้แม่งอธิบายโคตรยาก
อืม
โคตรยาก
อืม
มันยากจริงๆแล้วมันเป็นความจริงด้วย
อืม
เขาบอกว่าหมึกทำตัวเองคืออะไรวะ
ก็กูถึงบอก กูถามหน่อยว่าเราเนี่ยมองน้องเนี่ยเราก็มองน้องว่ามันทำเล็กถูกปะมึงก็มีคนเกลียดถูกไหมเพื่อนกูก็มีคนเกลียด
อืม ถูก
แล้วลองไอ้คนเกลียดของมึงนี่ที่มันพูดแบบเล็กๆน้อยๆมึงก็เกลียดได้เว้ยเพื่อนเก็ตปะกูถึงบอกว่ามันมัน
อืม
มันละเอียดอ่อนมากๆเรื่องพวกนี้
อืมจริง เซนซิทีฟอืม
อืมประมาณนั้น
อืม
ไม่กูอยากอธิบายของกูด้วยได้ปะ
อ่ะมึงก็พูดเลย
ไม่กูอยากบอกเฉยๆว่าแบบ
<laughs> ครับ
แบบแบบไอ้มันอาจจะแบบที่มึงเคยพูดไปแล้วแต่ว่ากูมันพูดไม่เคลียร์ไอ้เรื่องอันเนี้ยเพื่อนไอ้ พูดยังไงอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกกูอ่ะไม่ พูดอยู่ฝ่ายเดียวไม่ฟังไม่ฟังคนอื่นเลย
ก็กูบอกไปแล้วว่ามึงมันปัญญาเอ้ยมึงมันฉลาดเกินคนอื่น
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เพื่อนกูอ่ะบอกว่าเหตุผลที่กูไม่อยากไปฟังเพราะว่าเรารู้ฝั่งเราเป็นยังไงถูกไหมพอไปฟังปุ๊บมันไม่สนใจนะ
ก็กูบอกไว้ว่า
มันไป มันไปเม้นมันไปเม้นมั่วเป็นตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วไป
ก็กู กูถึงบอกไงว่ามึงอ่ะมันมีในเจ็ดสิบล้านคนกูถึงดีใจ
เลื้อนช่องเขาอีก
มันไม่มีใครคิดแบบนั้นไงนี่แหละ นี่แหละมึงเว้ยนี่แหละเอาไปสองนิ้วโป้ง
โอ้
นิ้วโป้งตีน
เอาไปสองนิ้วโป้ง
เออแล้วกูก็เป็นห่วงอีกเรื่องนึงอันเนี้ยกูกูก็อยากแบบอันเนี้ยกูไม่รู้หรอกนะว่าแบบกูพูดเลยแล้วกันนะเพื่อน กูไม่รู้หรอกว่ามันมันมัน
เออ
เต่ายังทักมาหากูเนาะ ไอ้เหี้ยกูก็ขอพูดหน่อยแล้วกันว่าเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่รู้หรอกว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องปลอมอ่ะแต่ก็ขอให้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วกัน ใช่ เพราะว่ากูก็พากูพาพวกเขามาเขามาเล่นกูก็
อืม
save ความรู้สึกเขาอะ ให้มาช่วยมันนู่นมานี่ไง
เข้าใจอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
พอไม่ได้ยินมันไม่ไม่ได้ยินจากอันนี้กูได้ยินจากคลิปไงกูก็เลยแบบเฮ้ยมันมันจริงเหรอวะ แต่ส่วนตัวกูอ่ะไม่ได้อะไรนะไม่ได้ที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้อยากได้เงินคืนหรือว่าอะไรเพราะกูก็เล่นไปแล้ว
อืม
อืม แต่ว่าไอ้ที่กูเล่นไปเติมไปอ่ะที่กูเล่นยอมยอมเอาชื่อไปเสียอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เอางี้เอางี้มึงพูดมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูมั่นใจว่า
กูได้อย่าง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เข้าใจเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปแตะให้ต่ออ่ะพูดต่อเลยเพื่อน
ไม่กู จะพูดยังไงอ่ะกูอยากรู้ว่ามันมัน เรื่องจริงใช่ไหมวะตามคลิปที่มันพูดอ่ะที่เขาพูดอ่ะในคลิปอ่ะ
อ่าเข้าใจแล้วโอเคกูเข้าใจแล้วโอเคจบโอเค
กูคาใจกูคาใจ เออ
เออแค่นั้นพอ
แต่กูไม่ได้อยากแบบโจมตีอะไรเขานะกูไม่อยากพูดเออ
โอเค คือผมจะอธิบายให้ว่าตาเนี่ยในตอนนั้นน่ะที่ดูที่ดูเรื่องคลิปอยู่อ่ะมันก็อารมณ์แบบเอ้ยไอ้เหี้ยเรื่องจริงใช่ไหมวะไอ้เหี้ยกูแบบอารมณ์เหมือนคนรักคนแล้วมันมันมันแบบใจมันแตกอ่ะเออประมาณนั้นมันเลยพูดแบบนั้นออกไปแล้วแบบงงเอ๋ออยู่ประมาณนั้นถูกไหมเพื่อน อ่า อืมประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น <laughs> ถูกไหมเพื่อนหรือว่ากูไม่เข้าใจอีกนี่ถ้ากูไม่เข้าใจนีู่กูไม่รู้แล้วนะ
ถ กถูกถูก
เออโอเค
ถูกแล้ว
อันนี้คนดูน่าจะเข้าใจแล้วมีอะไรจะพูดอีกไหม
แล้วทีเนี้ยไม่ไม่มันก็มาลำกูกูก็บอกว่าลำก็ลำมาดิเดี๋ยวกูก็ลำเป็นเพื่อนมันเลย <laughs> เออ ไม่รู้ว่าติ่งไหนติ่งไหนมาลำกูกูก็ลำเป็นเพื่อนเขาไปอ่ะฟ้อนไปเลยอ่ะ
เออก็กูอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยแหละ
อืม
มันจะได้จบทุกอย่าง อืมก็บอกแล้ววันนี้ไม่ไม่มีการโจมตีอะไรทั้งนั้นผมแค่มาออกอธิบายส่วนที่ผมเนี่ย ได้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 โดนรับรับ damage จากตรงนี้เฉยๆนะครับ
เออแล้วไอ้ไอ้เรื่องไอ้ไอ้ก๊อปกันมึงพูดไปยัง
พูดไปแล้วพูดไปแล้วอันนั้นน่ะ
อธิบายยัง
ไม่ใช่พวกพี่ๆเขาคิดหรอกมันมันคือคนดูกูอธิบายไปแล้วว่า
อืม
แบบเนี้ยคนคนเราเนาะมันมันจะ มันจะทำงานอะไรกันนะออกมาจาก หลุดมาจากการเรียนจบอะแม่งไม่มีงานที่แม่งไม่ก๊อปเลยเว้ยมันไม่มีทาง มันยาก อย่างนี้จะเหลือแต่ปลาใหญ่อย่างเดียว อืมมันเลยมันเลยยาก
แต่แต่ กูอยากจะบอกแบบ ทุกฝั่งอะถ้ารู้อะไรแล้วอะ
มาละ
ถ้ารู้ว่ารู้จักกันอะถ้ารู้ถ้ารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุยกันก่อน ก่อนจะแบบเอามาพูดอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออ
อย่าอย่าอย่าเม้นเลยครับเรื่องไอ้มันอะไรที่มันเกี่ยวกับเล่นได้เหรออะไรเงี้ยไอ้คนชื่อวินเซนต์อ่ะอย่าอย่าเม้นเลย
ถ้าเรารู้จักกัน หรือว่าอะไรทุกคนนะถ้าหลังจากจากต่อไปนี้นะก็ขอให้คุยกันก่อน ไม่อยากให้มันมีแบบนี้อีกแล้วไง
อืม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  นี่เข้าใจอยู่อย่าเม้นเลยครับแบบนั้นอ่ะผมบอกแล้วว่า ผมไม่อยากพูดเรื่องนั้นแล้วมันมันจบไปแล้ว
อยากเป็นลุงตู่
อืมมันจบไปแล้ว อย่าเม้นเลยเชื่อผมเถอะถ้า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 โจมตีอ่ะมันมันหนักกว่านี้จริงๆมันมันปวดหัวมันจะบ้าบ้าบอๆไอ้วงการเนี้ยแม่งจะแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่เออแล้วก็เรื่องอีสปอร์ตที่
โค้งอิหร่านยิงห้าศูนย์ไอ้สัตว์กูเสียตังค์ไอ้เหี้ย
ที่หลายๆคนในกลุ่มเนี่ยถามกันเยอะมากๆว่ายังส่งอยู่ไหมอันเนี้ย ผมไม่สามารถตอบให้ได้ อืมตาน่าจะต้องไปคุยกับ พวกรุ่นใหญ่หรืออะไรก่อนอะประมาณนั้น
Hey, wake up.
อืมประมาณนั้นไอ้เคียบอลมึงโป๊กคุยอะไรมาวะยัดแม่ถ้ากูเปิดคุยอะไรไปนะ มันมันโป๊กเคียอะไรมาให้กูเนี่ย อะไรอ่ะ Skibidi อ่ะมันโป๊กเหี้ยอะไรให้กูเนี่ย อืม
ไปเข้าเมืองไปแสบอลไอ้เหี้ย
ผมไม่ตอบแล้วกันเรื่องจริงหรือไม่จริงเรื่องอะไรผมไม่อยากตอบแล้วผม
เออสรุปจริงหรือไม่จริงคือเรื่องอะไรวะ
ผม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 แค่มาอธิบายในส่วนของผมเท่านั้นเท่านั้น ว่าตัวผมเนี่ยไม่ใช่ หลักอันเนี้ยคนก็มีคิดเหมือนกันว่าไอ้ไอ้คิงเนี่ยตัวใหญ่สุด เหมือนพวกสมมติเป็นเว็บพนันเนี่ยโอ้ยลูกริ้วลูกล้อออกมาไอ้คิงตัวใหญ่สุดเนี่ยแม่งสาวกันอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็แค่เอามาอธิบายให้ฟังมีคลิปเสียงยืนยัน มี มีหลายคนยืนยัน ว่าผมห้ามห้ามแล้วจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นผมถ้าผมมองในมุมมุมพี่มืดผมก็ทำอืมผมก็ต้องทำเพราะว่ามัน มันมันมันยืนไม่ได้จริงๆตอนนั้นนะครับในในกรณีของพี่มืด
เดี๋ยวเข้าเมืองเดี๋ยวเข้าเมือง
อืม
ไอ้เหี้ยบอลเหมือนกันใช่ ไอ้เหี้ยบอลเหมือนกัน ไอ้บอลเหมือนกัน
มีอะไรคุยไหมเพื่อน
เอ้า
เอาจริงก็มีเท่านี้นะอันอันผมผมผมให้เม้นแล้วกันแต่ผมขอนะเรื่อง
หรือว่าเด็ดการ์ดจอวะ
ขอเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่มันแย่แล้วกันอืมเรื่องที่มันไม่ค่อยดีอ่ะทำให้
เออแล้วก็
แก้วมันแตกเข้าเข้าไปใหญ่อ่ะขอแล้วกันคนดู
อืม
save เบียร์เดอะไวท์เพื่อน มึงไป save เบียร์เดอะไวท์ดิ
ไม่ไม่ไม่ กูกูว่า อยากจะบอกคนดูด้วยไงว่าแบบเออถ้าเมื่อวานเนี้ยผมพูดอะไรแบบผิดอะไรไปอย่างเงี้ยผมขอโทษครับขอโทษคนดูนะขอโทษครับ
มึงแบนไอ้เหี้ยดีทิกไปดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ขอโทษจริง
อืม
บิอะไรเนี่ยไอ้สัตว์แบนทิกไปดิ
แค่นั้นเองกูว่ามัน แค่นี้ก็ ก็น่าจะดีขึ้นแหละคงไม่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 แย่ลงไปมากกว่านี้แล้ว
ๆอันนี้นี่อันนี้มีคนถาม
Hey, wake up.
เรื่องความรู้สึก พี่ตากับหมึกเนี่ยผมถึงออกมาคุยนี่ไง ผมบอกแล้วมัน มันมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเป็นของหมึกอะนะผมก็ยกตัวอย่างไปแล้วว่าว่าถ้าถ้าคนธรรมดากับคนที่เราเกลียดเนี่ยแม่งพูดเหมือนกันอะยังไงอะมันคนที่เราเกลียดเนี่ยพูดเล็กก็เราก็คิดว่าว่าตัวเราเนี่ยมันเออพูดแกอีกคนนึงพูดใหญ่ได้อะไรประมาณนั้นอะอืมผมอธิบายยากกว่ามันละเอียดอ่อนถ้าเป็นผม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 ก็คิดแบบนั้นจริงๆลองถามตัวเองดูอะเนี่ยลองคนดูลองคิดในในมุมของตัวเองว่าถ้าเพื่อนเรากับไอ้คนที่เกลียดเราแม่งด่าพ่อพ่อตายอย่างเงี้ยมันก็คิดไม่เหมือนกันเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม ไม่
แต่นิ่งแฟมตอนนี้กำลังทำครับกำลังทำ
แต่แต่อยากทิ้งท้ายแต่อยากทิ้งท้ายก่อนลงก่อนมึงลง stream ไงว่าเออเราก็อยู่ของเรา ต่างคนต่างอยู่เงี้ยไม่ว่าจะใครก็ช่างนะแบบว่าเออต่างคนต่างอยู่ดีกว่าแล้วก็ทำ หน้าที่ของตัวเองให้มันดีอ่ะ
อืมอืม
ถ้าถ้าไม่โอเคกันตรงไหนก็พิมพ์มาหากันก่อน
ฟีฟ่ามายังไม่ไม่อยากเล่นอ่ะ
อืมโอเค
ทุกคนเลยครับทุกคนเลย
ฟีฟ่ายังไม่อยากเล่นอ่ะ
อืม
อยากเล่นเกมอื่นมากกว่า
เพราะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
ผมผมเข้าใจอยู่นะถ้าเราถ้าตัวผมเองอ่ะ ถ้าอยากให้พูดแบบวงการยูทูบเบอร์เนี่ยผมพูดให้ได้แต่ถ้าพูดอยากให้พูดจากใจอ่ะก็พูดให้ได้เหมือนกัน ถ้าเอาวงการ YouTube หรือว่าอะไรมันมันมันก็พูดได้อยู่แล้วว่ายังไงก็ ต่อความรู้สึกมาต่อคืนกันได้แต่ว่าวงกว่าผมว่าจริงๆทุกคนอ่ะเราพูดกันแบบตามหลักความเป็นจริงอ่ะแก้วแม่งแตกไปแล้วเว้ยอันนี้ผมก็ไม่อยากให้คิดอะไรมากแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะทักไปคุยกับพวกพี่ๆเขาอืม แต่แก้วมันแตกไปแล้วอ่ะความรู้สึกมันมันมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วหมายถึงทุกๆอย่างนะหมายถึงทุกๆอย่างเลยมันไม่มีมันไม่มีทางไอ้นี่ได้หรอก อืมเดี๋ยวแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องได้คุยกันเพราะว่ามันน่าจะดีขึ้น นะครับ
ไอ้เหี้ยบอลส่งอะไรมาให้กูอีกนะส้นตีนเนี่ย ไอ้เชี่ยวนึงนะผมถอดหูฟังก่อน
King SoYer กับ Kingdom Kingdom หนังเหรอ ไอ้เนี่ยนะซอมบี้อ่ะ
ส่งเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย
คิดถึงพี่เอสัสครับรีเบิร์ทีวีทาแดง
คิดถึงครับ ส่งเหี้ยอะไรมาให้กูวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
เสพจนเอ๋อ
ไม่กูก็เป็นห่วงเรื่องพี่อ้วนไง ที่เขาไปนั้นอะ
อ่า เรื่องพี่อ้วนเนี่ยถ้าให้กูพูดในฐานะ
เป็นห่วงเขาด้วย
มึงมึงต้องฟังกูก่อนว่า เรื่องพี่อ้วนนะ ถ้าพูดในฐานะเราเป็นพี่แบงค์
อืม
อ่าเราก็
ว่าคนคนดูอะรอฟังเรื่องนี้
ไม่มึงฟังก่อนอ่ะ รอแป๊บนึงนะ
อืมถามมาเยอะมาก
เฮ้ยกูงงไปหมดแล้วมึงถามมึงให้กูพูดมึงหรือมึงจะยังไงวะเนี่ยเพื่อนฮะไอ้เหี้ย
ไม่เขาคนดูมันมันทักมาถามกูเยอะมากมันถามมาถามเฟซมึงเห็นไหมร้อยกว่าข้อแชทอะ
คุย อ่ะเดี๋ยวเพิ่งมึงจะฟังอะไร
ฟังเรื่องพี่อ้วน
อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงจะพูดเรื่อง
เรื่องพี่อ้วน
โอ้พระเจ้าแล้วมึงไม่ให้กูพูดวะ
ก็พูดดีเดี๋ยวลืมเหรอ
แล้วมึงมาขัดกูอยู่นั่นแหละ เออสุดอะ
พอเถอะเพื่อนพอเถอะพอเถอะ
ไม่ก็เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องพี่อ้วนเนี่ย
พอเถอะเพื่อนพอเถอะ
เอากูอยากพูดกูอยากพูดให้ให้ให้มันเข้าใจทุกมุมด้วย
โอ้ ไอ้ครับมีคนมาเบรกมึงคำว่าพอนี่มึงทำไง
หิวพอแล้วพี่คิงพอแล้วพี่
เนี่ย
เออแล้วแต่แม่มึง
พอแล้วพี่ชาย
อย่าอย่าเบรกอย่างนั้นดิเนี่ย
กูยังเกลียดคำนี้เลย
เรากำลังไหลแล้วแม่งมีคนบอกพอเนาะ
เวลาเราเออแล้วมีคนบอกพอเออมันมีมั่วเนี่ยบอกพอเถอะตาพอเถอะพี่พอเถอะพอพ่อมึงเนี่ย
ฮะ
โอเค
ฮะ
นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวสามมิตินะครับผมพอลงไดเวอร์การ์ดจอ นะครับผม
พอแกต้องตีนมึงไอ้เหี้ยกูจะพูด
อ๋อ อ๋อ
เอาตะหลุด
ถ้าถ้าเป็นเรื่องพี่อ้วนใช่ไหมผม
เออ
ผมพูดตรงๆว่าถ้าถ้าผมตัวผมเองเนี่ย ไปอยู่ในมุมพี่แบงค์เนี่ย มันก็ต้องไอ้นี่เป็นธรรมดาตามปกติ
อืม
ก็คือต้อง ก็ต้องก็ต้องเกลียดเป็นผมผมโดนแบบนั้นผมยังหาหนอนผมยังไม่เจอเลยถ้าผมเจอผมว่าเกลียดมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่สิ่งที่มันแตกต่างนี่คือ พี่มืดอะ ถ้า ถ้าผมเป็นพี่มืดนะเว้ยถ้าผมเป็นอยู่ในจุดๆที่พี่มืด ยืนอยู่อะแล้วตอนนั้นอะ พี่มืดโดนด่า ถ้าพี่อ้วนไม่เข้ามายุ่ง พี่มืดเละ เหมือนพี่มืดอะเหยียบกับระเบิดไว้เนี่ยเหยียบไว้แล้วเนี่ย พี่อ้วนแม่งเข้ามาเหยียบด้วย
อืมอันนี้
เอาจริงๆนะอ่ะเรื่องนี้ผมไม่ได้อยากชมหรืออะไรหรอก
ถูก คนดูอาจจะนึกภาพไม่ออกนะ
เออเขานึกภาพออกมึงมึงไม่ออกคนเดียว หายาก ถ้าเป็นเพื่อนถ้าเป็นในมุมพี่มืด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเพื่อนตายเลย
ตา
กูโดนทั้งแอลจีเรียโดนทั้งอิหร่านนี่หว่า
ถ้าในในมุมพี่มืดนะผมบอกไปทั้งสองมุมแล้วนะ
อะไรเหี้ยนี่ไม่เปิดอะไรประเทศอะไรเอ็ก
ทั้งคู่ ผมบอกไปแล้วว่าทั้งสองมุม
เอ็กไม่เปิดประเทศอ่ะ
ผมกับตายังไม่รู้จะจะจะทำให้กันได้ไหมเลย
ไอ้เหี้ยมันติดโควิดกูยังโทรมาหามันไม่ติดเลยไอ้เหี้ย
ในมุมนั้นอะ
ต้องกูบอกแล้วมีอะไรบอกกูเลย
พี่ตายแทนพี่คิงได้ไหมพี่ตา
อืม
บอกกูก่อนดิกูจะได้กลับก่อนถ้ามีอะไรบอกกู หยอกหยอกเพื่อนต่อเลยต่อเลยเออ โดนผมหนักมากอ่ะ
อืม อันนี้ผมไม่ได้บอกพี่พี่อ้วนดีนะผมแค่ว่าถ้าตัวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นกับจุดจุดพี่มืดมันก็มุมมองต่างกัน อยู่ที่ทุกอย่างเลย อืมเพราะเอาจริงถ้าผมอยู่ในมุมเดียวกับทางพี่เขาเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยหนอนเนี่ยถ้าผมหาเจอผมก็ ผมก็ด่าแม่งอ่ะผมก็ประจานอ่ะเออมันก็
มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคนมันไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้วชัดมัน
เหมือนกันเหมือนกันมันคนละมุมทุกอย่างแม่งมี
จบแล้วครับ
เหรียญแม่งมีสองสองด้านอยู่แล้วอ่ะงั้นมันจะไม่เถียงกันหรอกถ้ามันมีด้านเดียวอ่ะ
มันจบแล้วครับมันจบแล้ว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  นับสามสองหนึ่งไม่เกี่ยวกับเราโอเค นอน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 พักผ่อน
เข้าไปตีของ เดี๋ยวเล่นเกมมันผมมาเพิ่งคิดระบบ training ได้ไม่ไม่นานเองผมไม่รู้ว่ามันซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่านะประเด็นอะ